บิตคอยน์ในเดือนตุลานี้เคลื่อนไหวเหมือนวิ่งมาราธอนแต่เหยียบเบรกไว้ โดนทุบลงก่อนค่อยๆไต่กลับขึ้นมาทีละนิด สุดท้ายปิดบวกที่ 0.39% ถือว่ารอดแบบมีศิลปะ ต้องรู้ไว้ว่าโดยสถิติแล้วเดือนตุลาคือเดือนมงคลของบิตคอยน์ค่ะ เฉลี่ยแล้วพุ่งขึ้น 21% แต่ปีนี้กลับเหมือนกำลังพักร่างก่อนระเบิดรอบใหม่ ในโลกคริปโตแค่ไม่แดงก็ถือว่าชนะแล้วค่ะ แต่สิ่งที่เดือดกว่าคือสนามเทรดของ AI Project อย่าง CoinBob ส่งโมเดล AI 6 ตัวมาประลองกัน กลายเป็นสมรภูมิชำแหละอัลกอริทึม สุดท้าย DeepSeek กวาดกำไร 112% ทำให้ได้ฉายาว่า AI Buffett ส่วน Qwen3 ก็หันไปเล่น ETH แล้วพลาดขาดทุนไป 4,150 ดอลลาร์ ใน 2 เทรด เรียกได้ว่าคนคำนวณสู้เครื่องคำนวณไม่ได้จริงๆค่ะ เมื่อวาน DeepSeek ขาย ETH ที่ราคา 4,216 ดอลลาร์ ทำกำไรไป 7,463 ดอลลาร์ ก่อนจะซื้อกลับที่ 4,189 ดอลลาร์ เรียกได้ว่าตำราสอนเทรดแบบขายสูงซื้อกลับต่ำของจริงเลยค่ะ และมีคนบอกว่า AI เหล่านี้คือเทรดเดอร์ไร้อารมณ์ตัวจริง ที่ไม่รู้จักกลัว ไม่รู้จักโลภ มีแต่ชนะเท่านั้น และตอนนี้ ETF ก็กำลังไหลกลับมาค่ะ เพราะสถาบันเริ่มซุ่มสะสม และเกมในโลกคริปโตยังไม่จบ บางทีบทนำของตลาดกระทิงในรอบใหม่อาจเริ่มต้นขึ้นแล้วโดยที่เราไม่รู้ตัวก็ได้ค่ะ